สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับอ่าสำหรับใครที่จะเพิ่มยอดไลค์นะครับหรือว่ายอดไลค์น้อยอยู่แล้วนะครับและอยากที่จะเพิ่มยอดนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่สมัคร account ใหม่นะครับและอยากจะเปิดการมองเห็นนะครับก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยเนาะอ่าอันดับแรกนะครับเวลาเข้าที่หน้า Google นะครับแล้วก็มาที่ลิงก์ตัวนี้เนาะอ่าลิงก์ตัวนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับคุณผู้ชมก็แค่ไปกดเข้าลิงก์ได้เลยเนาะหรือว่าคัดลอกลิงก์แล้วก็มา search แบบผมได้เลยนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าลิงก์หรือว่าหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับใครที่มีสมาชิกหรือว่ามีรหัสผ่านอยู่แล้วคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับอ่าแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกหรือว่ายังไม่มีรหัสผ่านก็เดี๋ยวให้เรามาสมัครกันก่อนนะครับอ่าให้เราเข้ามาที่สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้เนาะ อ่าตรงนี้ครับก็จะมีข้อมูลที่เราใส่นะครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานเนาะตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน อะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็กดสมัครใช้งานได้เลยนะครับอ่าแต่ว่าสำหรับใครที่สมัครผ่าน อ่าขอไหมครับอ่าหรือว่าสำหรับใครที่จะสมัครผ่านทาง Google นะครับหรือว่าผ่านทาง Gmail นะครับคุณผู้ชมก็แค่มากดลงชื่อสมัครใช้ด้วย Google ด้านบนได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวให้เรากลับไปที่หน้าแรกเลยเนาะ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับอ่าแต่ว่าสำหรับใครที่สมัครผ่านทาง Google นะครับหรือว่าผ่านทาง Gmail นะครับคุณผู้ชมก็แค่มากดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ด้านล่างตรงนี้เลยเนาะอ่าให้เราเข้าให้เราเข้าสู่ระบบเลยนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าสู่ระบบแล้วก็เข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับให้เราเลื่อนไปที่ซ้ายมือแล้วด้านซ้ายมือครับจะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยเนาะอ่าแต่ว่าตอนนี้ครับผมอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่อยู่แล้วนะครับอ่าสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่แล้วนะครับให้เราเลื่อนมาดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ครับเขาจะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook TikTok Instagram YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆนะครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยเนาะอ่าแพลตฟอร์ม TikTok ก็อยู่ตรงนี้นะครับอ่าสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้แล้วครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาดูตรงนี้นะครับตรงนี้เขาจะมีหัวข้อเรื่อยๆให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อไว้ให้คุณผู้ชมครับเลือกใช้งานหรือเลือกปั๊มได้เลยเนาะอ่าสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับเลือกตามผมเนาะอ่าให้เรามาเลือกหัวข้อเพิ่มหัวใจนะครับอันนี้นะเพิ่มหัวใจตรงนี้เนาะ อ่าช่องต่อไปก็ช่องบริการนะครับอ่าตรงช่องบริการครับจะมีหลายตัวบริการเยอะแยะมากมายครับแต่ละอันครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปเนาะแล้วก็มี rate ราคาที่แตกต่างกันไปนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาเลือกตามผมได้เลยครับให้เรามาเลือกตัวแรกตัวนี้เลยเนาะอ่ามาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงช่องคำอธิบายก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาดูตรงหมายเหตุกันตรงนี้สักนิดหนึ่งเนาะอ่าตรงหมายเหตุตรงนี้เขาจะมีการแจ้งเตือนบอกให้กับคุณผู้ชมครับว่าอ่าผมจะยกตัวอย่างสักอย่างแล้วกันนะก็คืออันนี้ครับถ้าคุณผู้ชมครับใส่ลิงก์ผิดเนี่ยทางเว็บไซต์จะไม่มีการคืนเงินอะไรประมาณนี้นะครับอ่าคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาแวะอ่านกันด้วยเนาะอ่าให้เรามาช่องต่อไปคือช่องลิงก์ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์แล้วนะครับเดี๋ยวให้เรากลับมาที่หน้าคลิปวิดีโอของเราเนาะเรา copy ลิงก์คลิปวิดีโอคลิปวิดีโอของเราที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยเนาะ อ่ามาช่องต่อไปคือช่องจำนวนครับช่องจำนวนคือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับอ่าคุณผู้ชมต้องการที่จะปั๊มยอดเท่าไหร่คุณผู้ชมก็ใส่ได้เลยครับแต่ว่าเราต้องมาดูตรงนี้ด้วยเพราะว่าเขาจะมีขั้นต่ำบอกนะครับว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ใส่ยอดที่เราต้องการจะปั๊มเนาะอ่าผมจะใส่สักหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับอ่ามาช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยกับค่าใช้จ่ายนะครับสองช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยเนาะอ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับเราก็ส่งด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดส่งครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่าสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปเลยกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่า <coughs> เมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเราเนาะว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่าครับแล้วก็ใส่ลิงก์ถูกหรือเปล่าเนาะแล้วก็เอาไปเช็คสถานะของเว็บไซต์นะครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อบริการที่เราสั่งซื้อเมื่อกี้เนาะอ่าส่วนตรงนี้จะเป็นการใส่ลิงก์โพสต์หรือว่าลิงก์คลิปวิดีโอของเรานะครับอ่าอย่างที่ผมบอกตรงช่องคำอธิบายเลยเนาะว่าถ้าคุณผู้ชมครับใส่ลิงก์ผิดเนี่ยทางเว็บไซต์จะไม่มีการคืนเงินคืนเงินนะครับแล้วก็ไม่สามารถปั๊มยอดให้กับคุณผู้ชมได้ด้วยเนาะคุณผู้ชมต้องเช็คให้ดีๆนะครับว่ามันคือลิงก์โพสต์ของเราหรือว่าลิงก์คลิปวิดีโอของเราหรือเปล่าครับวิธีการเช็คก็แค่กดไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยครับจะได้เข้าไปที่หน้าคลิปวิดีโอของเราเนาะอ่าส่วนด้านขวาครับจะมีสถานะบอกอยู่นะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์กำลังดำเนินการถึงไหนเนาะก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินเนาะ อ่าเมนูเติมเงินครับจะมีสองช่องทางในการใช้งานนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาดูตรงช่องทางแล้วก็คำแนะนำควบคู่กันไปเลยนะครับอ่ามาที่ช่องทางแรกก็คือสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมา <coughs> ตรงดูตรงคำแนะนำเนาะอ่าตรงคำแนะนำครับจะมีการเขียนบอกนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเนี่ยจะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะอ่าช่องช่องทางที่สองก็คือคริปโตนะครับส่วนคริปโตนะถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงินห้าร้อยบาทขึ้นไปเนี่ยจะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอ่าทีนี้เรามาช่องต่อไปคือช่องยอดเงินตรงนี้ตรงนี้จะเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมเงินนะครับส่วนด้านล่างสุดจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูเนาะอ่าโอเคครับส่วนถ้าคุณผู้ชมครับสะดวกเติมเงินทางช่องทางไหนคุณผู้ชมก็สามารถเลือกช่องทางได้เลยนะครับอ่าโอเคครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์ของเราขึ้นหรือยังเนาะอ่าตอนนี้ครับมียอดไลค์อยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดคนนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์ขึ้นหรือยังเนาะ อ่าตอนนี้ครับยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ครับยอดที่ขึ้นมาก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบสามยอดไลค์เลยเนาะ <coughs> อ่าโอเคครับสำหรับใครที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่าก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ อ่าสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์นะครับหรือว่าแชร์เว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าให้กับคนที่อยากใช้งานเว็บไซต์เนาะคุณผู้ชมก็แค่มาดูลิงก์ตัวนี้ครับอ่าถ้าคุณผู้ชมครับเอาลิงก์ตัวนี้ครับแชร์ให้กับคนอื่นนะครับหรือว่าแนะนำให้กับใครก็ได้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำหรือว่าเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่นห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะห้าเปอร์เซ็นต์นี้ก็ถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับส่วนงั้นตอนนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเนาะอ่าทีนี้ให้เราไปเมนูต่อไปคือเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับ อ่าเมนูติดต่อแอดมินจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดเวลาเนาะอ่าอย่างเช่นนะครับคุณผู้ชมครับเติมเงินไม่เข้าครับหรือว่าซื้อบริการผิดพลาดนะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าเขาจะมีให้เราใส่หัวเรื่องตรงนี้เนาะเราก็ใส่ข้อความตรงนี้ครับแล้วก็ใส่ attach ไฟล์ตรงนี้ตรงนี้จะเหมือนเป็นการแบบว่าแนบไฟล์รูปภาพหรือว่าแนบไฟล์อะไรมาก็ได้นะครับที่คุณผู้ชมจะให้แอดมินเขาได้แก้ไขปัญหาเนาะแล้วก็กดส่งตรวจด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับอ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้นะครับสวัสดีครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ